สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแคทมาในเรื่องคำพังเพยสุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจ เด็กๆอาจเคยสงสัยกันไหมคะว่าสำนวน สุภาษิตคำพังเพยแตกต่างกันอย่างไร เพราะว่าสามคำนี้เนี่ยก็ใช้ร่วมกันมานานนะคะ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันดีกว่าค่ะ ว่าระหว่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมันแตกต่างกันอย่างไรนะ สำนวนนะคะหมายถึงข้อความสั้นๆ ถ้อยคำสั้นๆที่กระชับค่ะ แต่ว่าแฝงด้วยความหมายโดยใน เราต้องอาศัยทักษะการตีความนะคะ จึงจะเข้าใจสำนวนนั้นๆได้ ซึ่งจะแตกต่างจากสุภาษิตค่ะ สุภาษิตเนี่ยมีมาแต่ช้านานนะคะ อาศัยการสอนด้วยหลักความจริง คือสุภาษิตเนี่ยจะเป็นถ้อยคำสำนวนที่แนะนำสั่งสอนนะคะ มุ่งให้เราปฏิบัติตามจึงจะได้ผลดีค่ะ และสุดท้ายนะคะคำพังเพยไม่ได้มุ่งเน้นสอนแบบสุภาษิตนะคะคำพังเพยเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบประชดประชัน แล้วก็ให้เรานำไปคิดเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงสำนวนชวนสนุก ช่วงสำนวนชวนสนุกนี้นะคะครูแคทจะมีตัวอย่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เราไปดูกันที่สำนวนแรกนะคะ เด็กๆคิดออกไหมคะ ให้เวลาคิด สาม วินาทีค่ะ และเรามาเฉลยด้วยกันนะคะ
Three, two, one.
สำนวนหมาเห่าเครื่องบิน หมายถึงหวังสิ่งที่สูงเกินตัวเองนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูที่สำนวนที่สองค่ะ
Three, two, one.
สำนวนดินพอกหางหมูนะคะ หมายถึงปล่อยให้การงานนะคะค้างค้างจนสุดท้ายก็ทำไม่ทันนั่นเองค่ะ เราไปถึงสำนวนที่สามกันแล้วนะคะ สำนวน
Three, two, one.
วัวแก่กินหญ้าอ่อน หมายถึงชายแก่แต่มีภรรยาสาว สำนวนที่สี่ใครรู้บ้างคะ
Three, two, one.
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี หมายถึงเลี้ยงลูก อย่าเอาแต่ทนุถนอมเขาเมื่อเขาทำผิด ก็ต้องลงโทษด้วยนะคะ และสำนวนสุดท้ายกันแล้วนะคะ
Three, two, one.
จับปลาสองมือค่ะ มุ่งแต่จะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน สุดท้ายจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยที่ครูแคทนำมาฝากในวันนี้ค่ะ นักเรียนคะไม่ว่าจะเป็นสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ก็ล้วนแล้วแต่จะมีประโยชน์สำหรับการดำเนินชีวิตของเราทั้งสิ้นค่ะ เราสามารถนำข้อคิดนะคะไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องได้ วันนี้ครูแคทต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าเด็กๆจะคิดถึงครูแคทนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ